เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาข้อ 20 นะครับ Rearrange the formula A over B equals C over D plus E over F to make F the subject. A B C D E นะครับ ก็คือให้จัดรูปสูตร a ส่วน b เท่ากับ c ส่วน d บวก e ส่วน f ให้ f เป็น subject คือปกติ subject มันจะแปลว่าหัวข้ออะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ทีนี้จะทำให้ f เป็น subject คืออะไร ก็คือให้ f ไปเป็นตัวหลักนะครับ <coughs> ก็คือเราต้องทำการจัดรูปให้ f เนี่ยมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยอยู่ฝั่งขวาให้หมด เราก็จะทำยังไง มี2วิธีนะครับ แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะครับ ก็วิธีแรก ก็ทำการจัดไปตรงๆเลย ทีนี้เราจะจัดได้ยังไงให้ f มันอยู่ฝั่งเดียว เราก็ต้องค่อยๆทำไปใช่ไหมครับ ตอนนี้ f มันถูกเป็นเศษส่วนอยู่กับ e ฉะนั้นเราก็ทำการย้าย c ส่วน d ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน ได้เป็น a ส่วน b ลบ c ส่วน d เท่ากับ e ส่วน f แบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็จัดรูปฝั่งนี้นะครับ ได้ว่า AD ลบ BC ส่วน BD เท่ากับ E ส่วน F แล้วถ้าเราทำการ กลับทั้งสองฝั่งจะได้ว่า BD หาร AD ลบ BC เท่ากับ F ส่วน E แล้วเราก็ทำการย้าย E มานะครับ ก็จะได้เป็น F เท่ากับ EBD หาร AD ลบ BC ก็จะได้คำตอบเลยว่าเป็นข้อ C นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการ แทนค่านะครับ เราลองแทน A เท่ากับ B เท่ากับ C เท่ากับ D เท่ากับ E เท่ากับ 1 ไว้ มันจะได้ว่า 1 เท่ากับ 1 บวก 1 ส่วน f ใช่ไหมครับ ทีนี้ ทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่า f มันจะไม่มีคำตอบ เราก็ลองเปลี่ยนเป็น ตัวเลขอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้เอาจริงๆ คือข้อเนี่ยปกติถ้ามันเป็นอะไรแบบนี้มันแทนค่าเนี่ยมันจะช่วยได้ แต่ว่าคือข้อนี้ตัวแปรมันเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ การแทนค่าเนี่ยก็เลยไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ ถ้า a เป็น 0 b เป็น 1 c เป็น 2 d เป็น 1 แล้วก็ e เป็น 1 มันจะได้ป่ะ 0 เท่ากับ 2 บวก 1 ส่วน f มันก็จะได้ว่า f เนี่ยจะเท่ากับลบ1ส่วน2นะครับ เราก็ลองเอาไปแทนดู จะพบว่าถ้าแทน a เท่ากับ 0 ในข้อ a เนี่ย ส่วนจะเป็น 0 ใช่ไหมครับ ก็เลยไม่ได้ เพราะว่าส่วนของเศษส่วนเนี่ยถ้าเป็น0น่ะจะทำให้ทั้งหมดโดยรวมหาค่าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัดทิ้ง เช่นเดียวกับข้อ e นะครับ ก็จะเหลือข้อ c กับข้อ d ข้อ c เนี่ยถ้าเราแทนไปตามเนี้ย จะได้ว่า 1 คูณ 1 คูณ 1 หารด้วย 0 ลบด้วย 1 คูณ 2 ก็จะเท่ากับลบ1ส่วน2เท่ากับ f ก็ตรงตามกับที่ ตัวโจทย์ที่เราแทนค่าไปตอนต้นนะครับ ส่วนข้อ d จะได้ว่า f นะครับ เท่ากับ เนื่องจากว่าเราสมมุติให้ a คือตอนแรกข้อ D บอกว่า f เท่ากับ bcd หาร ad ลบ be ใช่ไหมครับ ซึ่ง เรากำหนดให้ เป็นแบบ อันนี้นะครับ พอ a เป็น0เราก็แทนไปนะครับ จะได้ว่า1คูณ2คูณ1หารด้วย0ลบด้วย1คูณ1มันจะเท่ากับลบ2นะครับ ซึ่งก็จะไม่ตรงกับตัวที่เรา สมมุติไปตอนต้นนะครับว่า f เนี่ยได้ลบ1ส่วน2อันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะครับ ก็แล้วแต่ว่าน้องจะสะดวกวิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ด้วยว่า โจทย์เนี่ยอำนวยให้ใช้วิธีไหนมากกว่าระหว่างคิดตรงๆกับการ แทนค่า choice นะครับ คือถ้าโจทย์มันเป็นแบบนี้แต่ว่าตัวแปรน้อยกว่านี้บางทีถ้าทำโดยการแทนค่าบางทีจะได้ผลกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่ว่าน้องคนไหนถนัดยังไงนะครับ ทีนี้มันก็มีอีกวิธีหนึ่งด้วยคือการคิดย้อนกลับไปจาก choice นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่าเดี๋ยวก็สอนเผื่อไว้นะครับ อย่างข้อ A เนี่ย choice มันเป็น f เท่ากับ BCE ลบ ADE หาร AC ใช่ไหมครับ ข้างบนเนี่ยเราสามารถดึง e ออกมาได้ ได้เป็น BC ลบ AD หาร AC ทีนี้ถ้าเราย้าย e มาหารจะได้ว่า f ส่วน e เท่ากับ BC ลบ AD หาร AC ซึ่ง BC ลบ AD หาร AC เนี่ย ก็จะเท่ากับ B ส่วน A ลบ D ส่วน C ซึ่งเราจะเห็นว่า เนี่ยมันเป็น แล้วก็ถ้าเราย้ายข้างเนี่ยจะได้ว่า b ส่วน a เท่ากับ f ส่วน e บวก d ส่วน c ใช่ไหมครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นส่วนกลับของทุกอันของโจทย์เลย ก็ไม่น่าจะใช่ข้อ A ก็เลยผิดนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่3นะครับ วิธีการแบบคิดจาก choice มานะครับ ต่อมาข้อ B ข้อ B นะครับ B บอกว่า f เท่ากับ bc บวก be ลบ ad หาร a นะครับ ในข้อนี้เนี่ย เราจะจัดได้ว่า b คูณกับ c บวก e หาร a เท่ากับไม่ใช่ ลบ d นะครับ เท่ากับ f หรือก็คือ b คูณกับ c บวก e หาร a เท่ากับ d บวก f จากตรงนี้เนี่ย น้องจะได้ว่า c บวก e หาร a เท่ากับ d บวก f หาร b ซึ่งก็จะเห็นว่ามันไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราย้ายข้างมาจะได้ว่า c บวก e หาร d บวก f เท่ากับ a ส่วน b ซึ่งอันนี้มันเป็น a ส่วน b เท่ากับ c ส่วน d บวก e ส่วน f แต่ว่าอันนี้มันเป็น a ส่วน b เท่ากับ c บวก e ส่วน d บวก f ซึ่งมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อ c เนี่ยก็ถ้าคิดย้อนไปก็จะได้คำตอบได้นะครับ ข้อ C นะครับ ถ้าเรากลับเป็น1ส่วน f เท่ากับ ad ลบ bc หาร b de เนี่ย จะได้ว่า a ส่วน be ลบ c ส่วน de เท่ากับ1ส่วน f เราก็ดึง1ส่วน e ออกมา ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็คูณ e ทั้งสองข้างได้ e ส่วน f เท่ากับ a ส่วน b ลบ c ส่วน d พอเราย้ายข้างมาก็จะได้ว่า a ส่วน b เท่ากับ e ส่วน f บวก c ส่วน d ก็จะตรงกับตัวคำถามนะครับ ต่อมาข้อ d แล้วก็ลองกลับดูนะครับ1ส่วน f เท่ากับ ad ลบ be หารด้วย bcd เท่ากับ a ส่วน bc ลบ e ส่วน cd เราก็ดึง1ส่วน c ออกมาได้นะครับ แบบนี้ นะครับ จะได้ว่า c ส่วน f เท่ากับ a ส่วน b ลบ e ส่วน d หรือก็คือ a ส่วน b เท่ากับ c ส่วน f บวก e ส่วน d ซึ่งจะเห็นว่า มันไม่ตรงกับโจทย์นะครับ และสุดท้ายข้อ e นะครับ f เท่ากับ bc บวก be หาร ad เราลองดึง b ออกมานะครับ จะได้ว่าเป็น b คูณกับ c บวก e หาร ad f ส่วน b จึงเท่ากับ c บวก e หาร ad ก็จะเห็นว่าเนี่ยไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ a กับ b ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจากทั้ง 3 วิธีที่ทำให้ดูเนี่ยคำตอบก็คือข้อ C เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่ทำให้ดูหลายวิธีเนี่ยก็เผื่อน้องคนไหนจะอยากลอง หลายๆแบบนะครับ เผื่อว่าจะดูว่าวิธีไหนที่น้องสามารถทำได้ดีที่สุดนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ